สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้สิไปเฮ็ดปลานิลต้มปลาร้าแซ่บนัว by ครัวเจนนี่ มาเตรียมของกันเลยจ้า เครื่องสมุนไพรไทยเฮานั่นล่ะค่ะ มีหอมแดง ผักชี ผักเชอก็หั่นลงไปเลยจ้า ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด เอามาทุบเปะๆ มาหั่นแปะๆ พี่น้อง เตรียมเครื่องไว้นะคะ เสร็จจากนั้นเราก็ไปเตรียมปลาเลยจ้ะ ล้างปลาจ้ะ ตัดไอ้เหงียงตัดเหงืองมันออก เราล้างทำความสะอาดด้วยเกลือนะคะ ซอเค็มแต่ดี กีกี้ดีแต่เค็ม ล้างได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เกลือสารพัดนึกนะจ๊ะ น้ำร้อนแล้วเราก็เอาไปเครื่องสมุนไพรเราลงเลยจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวชิงไข่ อันเดียวกันบ่เหรอ <laughs> แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ จากนั้นแล้วก็น้ำฟอส แล้วเราก็เติมน้ำปลาร้านะคะ พี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำสวรรค์ บักพริกสดลงไป แล้วก็แป้งนัวลงไปเลยจ้า พอน้ำฟอสเต็มที่แล้วเราก็เอาปลาลงไปเลยนะจ๊ะ บ่ต้องคนเลยจ้ะ ปลาสุกค่อยคน คนได้เลยจ้ะ ปลาสุกแล้ว เราก็สิใส่พริกป่นลงไปนะคะ แบบแซ่บแบบนรกแตกไปเลยจ้า ผู้ใดบ่กินเผ็ดก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ ใส่น้อยๆใส่แน่ๆ แต่ว่าเมนูนี้สำหรับแบบคนมักเผ็ดนะคะ สำหรับคนเคี้ยวโกะนะจ๊ะพี่น้อง ต้มไปจนว่าปลาเราสุกแล้ว เราก็เอาหอมที่เตรียมใส่เลยจ้า ใส่ลงไปดึกลงไปในหม้อเลยค่ะ Put หอม in the หม้อนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ พี่น้องค่ะ ซีมเบิงค่ะ เอ้ย รสชาติคือแปลกๆ สุนัขก็ยังไม่กล้าแดกเลย บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ก็คือสูตรเดิมนะคะ ทำกินได้ทำขายเจ๊ง ตักใส่ถ้วยจ้ะพี่น้องค่ะ โรยด้วยพริกป่นผักชีอีกรอบหนึ่งนะคะ เพิ่มความเผ็ดและความสวยงามจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บายบาย